วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
มาทายจังหวัด
ไหนดูซินี่ประเทศอะไรคะ
ประเทศไทย
ไหนดูซิประเทศไทยเป็นรูปอะไรลูก
ค่ะ หวาน
หืมเป็นรูปขวานใช่ไหม เราจะมาหาจังหวัดเนาะว่าจังหวัด ที่แม่บอกอยู่ตรงไหนนะอ่ะเดี๋ยวนะนะซูมเข้าไปใกล้ๆก่อน พอไหมพอไหม
สลับกัน
พอไหม
สลับกันถามตอบ
พอไหมคะ
ค่ะ
พอไหม อ่าจังหวัดแรก
สลับคำถามตอบได้ไหม
ไม่แม่แม่ถ่ายแม่ก็จะไม่เห็นสิลูก
ก็ได้
แม่ถ่ายมันยากไงคะ
ก็ไปจากไหนก่อนไง
อ่ะจังหวัดแรกเลยนะ เอาอะไรดีง่ายๆเนาะ ขอนแก่น
ตรงนี้
ไหนตุ๊ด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 อ่า เอาต่อไป เอาเชียงใหม่
นี่
อืม
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ตเห็นภูเก็ตไหม
ภูเก็ตภูเก็ตนี่
ไหน
ภูเก็ต
เดี๋ยวนะ
หนูจำได้ว่ามันอยู่ที่ใต้
เดี๋ยวนะ อ่าภูเก็ต เอาจังหวัดอะไรดีอุดรนะอุดรอุดร
อุดรอุ้ยตรงนี้
ไหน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 
เสียมตา
อยู่ภาคอะไรอันนี้เขาเรียกภาค
อยู่ภาคอีสาน
อีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เอาจังหวัด ที่เราไป อ่าไปเที่ยวหัวหินนะ
หัวหิน
ประจวบคีรีขันธ์อ่า
นี่ ประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็จังหวัดอะไรที่เรายังไม่ไปตั้งหลายจังหวัดเลยเนาะ
ใช่แล้ว
จังหวัดเลยค่ะ
เลยโอ้ นี่ไง
ไหนไหนไหน
นี่ค่ะ
ตุ๊ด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 ถูกต้อง จังหวัดอะไรดี เอา กรุงเทพเลยกรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพนี่นี่ อันหมายเลขหนึ่ง
ทำไมคะ ไหน มันเล็กมากเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ ใช่
อ๋อนี่ไงเขาเขียนว่า กรุงเทพหมายเลขหนึ่ง
นี่ตรงนี้เลย
โอเค จังหวัดอะไรดี ตราด
ตราดอุ๊ยนะ
ตราดนะไม่ใช่ตากตราด
ตราด
นั่นไง
คุณคุณนี่ไงตราด
นั่นไงตราดตราด
ตราด
ตรอาดตราด
โอ้นี่
ไหนคะ
สีเขียว
ตุ๊ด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  นี่ถูกต้องต่อไป สุรินทร์ นะ
สุรินทร์
สุรินทร์เจอไหม เจอไหมมีใครเจอยัง ใครดูคลิปอยู่หาสุรินทร์เจอยัง
เรียกไปด้วยกัน นี่ไงเอาไม่ใช่
ไม่ใช่สุรินทร์ สุรินทร์
อยู่ภาคไหนอะคะ
ภาคอีสานนี่แหละ ภาคอีสาน ภาคอีสานไปดูภาคใต้ทำไม
เอาดูนี้ นี่ไงสุรินทร์สีเขียว
ไหน ตุ๊ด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 ถูกต้องต่อไป นครพนม
นี่ <laughs> สีฟ้าค่ะ
ถ้าไม่ได้นี้ไม่ต้องอยู่แล้วนะ
<laughs>
ต่อไป น่าน น่านอยู่ภาคไหนคะ
เหนือค่ะ
ภาคเหนือ อ่า ต่อไป จันทบุรี ไหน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 
จันทบุรี
หมายเลขอะไรมัน
มันไม่มีหมายเลขค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
สีอะไร สีแด
สีแดงแดง
ง อ่า ต่อไป อะไรดีอะ อืม มี สระบุรี
สระบุรี
สระบุรี เวลาเราไปกรุงเทพอ่ะ เราจะต้องผ่านจังหวัดนี้นะ คิดว่าภาคไหน
นี่ค่ะจังหวัดสระบุรี
อ๋อ
สีเขียว
ต่อไป เอาจังหวัด เมื่อกี้เชียงใหม่ไปแล้ว เอา เชียงราย
เชียง ราย
เชียงราย
นี่ค่ะ
อ่า
เชียงราย
ระนอง
ระนอง
หาระนองสิ หาระนอง ระนองภาคไหน เดี๋ยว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 
ระนองภาคไหนอะคะ
เผื่อให้ใครดูดู ใครหาเจอระระนอง
ระนอง
ภาคไหน ภาคไหนแล้วภาคไหน
ภาคใต้เหรออ๋อนี่ไงภาคใต้จริงด้วยค่ะ
ตึ๊ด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 อ่าระนองอ่า
ระนอ ง
ต่อไป เอาจังหวัดอะไรอะ ชลบุรี
ชลบุรี
อ่า
อืม
เอาแบบเร็วไหม
ค่ะ
มุกดาหาร
มุกดาหาร
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ยะลา
ยะลายะลาสงขลา
ยะลายะลา
ยะลา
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 ยะลา ยะลา อยู่ไหน
ยะลา
เจอไหมเจอไหม
จำคุณคุณมากค่ะ
ยะลา ยะลา ภาคไหน
ยะลา
ไปให้ภาคใต้ค่ะ เห็นไหมจะไปชี้ภาคเหนือเลย
อืม
ยะลาแล้วหนึ่ง
ยะลา
สอง ไหนสีอะไรยะลา
สีม่วงค่ะ
ฮะ มันมืดด้วยเนาะไหนดูซิอยู่นี่
นี่สีม่วงม่วงนะคะในกล้องอาจจะดูแบบไม่เหมือนสีม่วงแต่ว่าข้างใน
ยะลา อ่า อ่า ต่อไป ต่อไป ต่อไปอะไรดี เอาอะไร เอาจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
ร้อยเอ็ด อ่า
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด อ่า จังหวัดสุดท้ายแล้วอ่ะ
นี่ค่ะสีฟ้าเข้ม
ไหนคะร้อยเอ็ดโอเค เดี๋ยวรอบหน้ามาถ่ายใหม่ดีกว่าเนาะ อันนี้เมมจะเต็มละ <laughs> ได้กี่คำเนี่ย คำไหนที่ไม่ได้นะ เออ จังหวัดไหนที่ไม่ได้นะ เมื่อกี้
ยะลา
ยะลากับอะไรนะ ยะลา
สงขลา
ไม่ใช่ที่ไม่ได้
สงขลาอยู่ไหนอะคะ
มียะลากับสุรินทร์หรือเปล่า สุรินทร์ได้ไหม
ยะลา
ที่หนูที่หนูหาไม่เจออะค่ะ
สงขลา สงขลาอยู่ไหนอะคะ
สงขลานี่ไง
อ๋อสงขลาหาไม่เจอ
ไม่ยะลาไม่ใช่เหรอ
ยะลาสงขลา
อ๋อโอ้สงขลาแม่ยังไม่ได้พูดเลยนะ
สงขลา
เหรอมีเหรออ๋อโอเคโอเคไปแล้ว
สงขลาค่ะ